ค่ะก็จูนเรียนอยู่ศิลปกรรมจุฬาอยู่แล้วแล้วเป็นเอก Fashion ด้วยก็ยินดีมากเลยที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนการแข่งอื่นที่เราเคยเห็นมาก่อนด้านการออกแบบ Fashion เพราะว่าครั้งนี้เหมือนเขาแบบมุ่งเน้นไปเลยว่าเฮ้ยต้องเป็น sustainable ซึ่งมันค่อนข้างแบบแตกต่างแล้วก็ unique มากรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นรอบแรกนะครับแล้วก็เราเป็นการคัดจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เกณฑ์หลักๆเลยก็คือเราดูที่ sketch นะครับเมื่อ sketch ถูกตาแล้วก็ค่อยๆพลิกลงไปดูว่า inspiration เขามาจากอะไรแล้วก็วัสดุเนี่ยตรงตามที่โจทย์ของเรามีไหม
แต่ผ้านี่เป็นผ้าที่ซื้อมาหนูไม่ได้ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเลย
ที่ควรจะให้น้องหรือควรจะให้ป้าคนนั้นนะเข้ารอบ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ โดนกรรมการคอมเมนต์เยอะอะค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าแนวคิดที่เราคิดมากับกรรมการมันจะเขาจะคิดตรงกันกับเราหรือเปล่าอะค่ะ
มีหลายผลงานที่ค่อนข้างมีความครีเอทีฟแล้วก็คิดว่าถ้าเราแบบ guide ไอเดียให้น้องเขาน่าจะไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้นะครับก็ได้เห็นผลงานของน้องๆหลายๆคนนะครับก็มีคนที่มีแววหลายคนนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งคนที่เราจะเลือกนี่แหละนะครับอยู่ในใจแล้วล่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออนุชิตบัวทิมนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลจากขวดพลาสติก ซึ่งนำมาทำการรีไซเคิลใหม่ กลับมาฉีดเป็นเส้นใยใหม่ แล้วก็มาทำการ felting กับชุด ผ่านคอนเซปต์ของงานที่พูดถึงทำยังไงให้ธรรมชาติอยู่ร่วมกับเทคโนโลยี
เหมือนพอได้ดูผลงานของน้องเขาแล้วเราก็จะให้คำแนะนำมากกว่า แต่ไม่ได้ไปช่วยน้องเขาลงมือทำเพราะว่าอยากให้น้องเขาได้ทำเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเด็กรุ่นใหม่ แล้วเราก็เอาความเป็นรุ่นเก่าของเราไปช่วยน้องผลักดันเขาอีกที
สวัสดีค่ะ ชื่อวันชาติติดีกุลนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของหนูนะคะ ได้มาจากของเหลือใช้ เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ที่จะไม่คิดนำกลับมาใช้ใหม่นำมาตัดต่อ แล้วก็ประกอบเป็นเสื้อผ้าชิ้นใหม่ค่ะ
โจ้เขาเป็นคนมีอะไรของเขาอยู่แล้ว แล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบที่เขายังไม่มีกล้าสื่อสารให้เรารู้ว่าเขาอยากทำอย่างนี้นะหรืออย่างนี้นะสิ่งที่เขาคิดอ่ะจริงๆมันก็ใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอากาศเขาจะคอยตบๆว่าลองเพิ่มนี้เข้าไปไหมไม่ได้ดูตอบโจทย์
ค่ะ ชื่อเกรซนะคะ ชื่อจริงชื่อวิภาวีดำรงโภคินค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ เอาผ้ายีนที่มันต่างเฉดต่างสีกัน แล้วก็เอามาเรียงกันเป็นหน้าคนค่ะ มาเป็นการ reuse จากผ้ายีนนะคะ
ก็ต้องพูดว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการประกวดรายการนี้นะ
การจะเลือกสีเลือกโทนผ้าหรือเลือกอะไรเนี่ยให้มันเข้ากับงานแล้วก็ตัดต่อเป็น pattern เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนดูและประทับใจ
อัครวินสุมาลุนะครับชื่อเล่นชื่อโก้ตอนนี้ก็กำลังจบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ วัสดุก็จะเป็นไส้เทปคาสเซ็ตก็จะเอามาทอผสมกับวัสดุต่างๆ พวกเส้นใยธรรมชาติ หรือว่าเส้นใยสังเคราะห์ต่างๆเนี่ยครับให้มันแบบเป็นผ้าที่พิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องคนนี้ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยเกี่ยวกับการทอผ้า แล้วก็ค่อนข้างมีความครีเอทีฟในตัวเอง มีการนำทักษะในการการทอผ้าและการออกแบบเนี่ยมาผสมใช้ร่วมกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปามาจากภาควิชาออกแบบเครื่องแต่งกาย คณะมัณฑนศิลป์มหาลัยศิลปากรค่ะ หลักๆ จะแยกเป็นเป็นสองส่วน มี สองอย่างก็คือการรีไซเคิลซึ่งเอาพวกขวดพลาสติกเอามาใช้เอามาโมใหม่ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเอาผ้าหนึ่งผืนทำยังไงก็ได้ให้แบบขึ้นมาเป็นชุดได้โดยที่ไม่เหลือเศษ
ด้วยตัว detail ตัวต่างๆ เรามีความรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยมันน่าจะเข้ากับเรา มันน่าจะ fit in กันคือ เหมือนว่าพอน้อง ถ้าน้องเขาเข้ารอบมาปุ๊บ เราน่าจะมีคำแนะนำอะไรที่มันทำให้น้องเขา strong ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้ง strong ของเราแล้วก็ strong ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมาจูนกันตรง
Pattern ทำเองปะ ทำเองหมดเลย ไม่ไงผ้าดิบทำไมไม่เอามา เดี๋ยวนะเธอจะได้รู้ว่านางแบบที่เธอเลือกแล้วเนี่ยสะโพกเป็นยังไง ความยาวตัวเป็นยังไง เธอจะได้ไม่ต้องแก้แล้วความสูงเมื่อใส่รองเท้าเข้าไปเป็นยังไง เพราะถ้าเกิดเธอไปเจอพี่อีกทีคือวันงานแล้วนะ ตอนนี้พี่ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยว่างั้น ด้วยความที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง ห้า ทีมเนี่ยมีความพร้อมแค่ไม่กี่ทีม ก็เลยทำให้เกิดความเขาเรียกว่าหนักใจนิดนึง ด้วยความที่โจทย์ไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียว กับตัวดีไซเนอร์ซึ่งเตรียมงานมาไม่พร้อมแล้วเนี่ยยังมีโจทย์อีกโจทย์หนึ่งคือนางแบบ ซึ่งเราจะต้อง match นางแบบจับกลุ่มนางแบบให้เข้ากันในกลุ่มของเขากันเองด้วย แล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้าแล้วดูไปด้วยกันได้ดีด้วย
พี่ว่ามันเป็นโจทย์ที่ฟังดูง่ายนะ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันเจ๋งจริงๆ ทำไงให้มันเป็น Fashion จริงๆเนี่ยยาก คนที่จะชนะเนี่ยก็คือคนที่สามารถที่จะทำงานที่เอาไอเดียของการ reuse recycle มาทำให้มันเป็นงาน Fashion ได้ ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราสรรหา แล้วก็น่าสนใจ ขอให้ทุกคนโชคดีครับในการแข่งขันครั้งนี้